แท็บเล็ตรุ่นใหม่จากทาง Honor ค่ะ จอใหญ่จุใจ จอสวย อุปกรณ์ของแถมจัดเต็มมากๆนะคะ แท็บเล็ตรุ่นนี้เปิดตัวมาราคาไม่แรงอย่างที่คิดค่ะทุกคน ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วเลยทีเดียว ในแง่ของการใช้งานเครื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองไปรีวิวพร้อมๆกันเลย แท็บเล็ตเครื่องที่อยู่ตรงหน้าแอมเครื่องนี้นะคะ เป็นแท็บเล็ตรุ่นใหม่จากทาง Honor อย่างที่แอมบอกไปค่ะ เป็นรุ่น HONOR Pad เก้า นะคะ ซึ่งต้องบอกว่า feeling แรกตอนที่เปิดกล่องออกมาแล้วก็ลองใช้งานค่ะทุกคนคือมันเป็นแท็บเล็ตที่มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่จุใจมากๆ มีพื้นที่การใช้งานเยอะ เหมาะกับคนที่ชอบทำอะไรหลายๆอย่างผ่านแท็บเล็ตนะคะ ไม่ชอบเปิดคอมใช้งานค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่แอมชอบมากๆก็คือจอสวยมากค่ะทุกคน อันนี้เปิดมาแบบยังไม่ได้ใช้เลยนะ ก็รู้สึกว่าแบบโห อันนี้จอสวยสุดๆ แล้วก็ลองฟังเสียงอย่างแรกเลยค่ะทุกคน เสียงดีมากๆ มาพร้อมกับลำโพง แปด ตัวด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวในแง่ของการใช้งานทุกส่วนเลย ใช้งานไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปลองใช้งานทีละส่วนเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของการดีไซน์กันสักหน่อยค่ะ งานประกอบของเครื่องนี้ต้องบอกว่างานประกอบเนี้ยบทุกจุดงานดีมาก ตัวเครื่องบางเบา น่าใช้งานมากๆเลยค่ะ แล้วก็ texture ฝาหลังเนี่ยต้องบอกให้ความรู้สึกที่ดูหรูหรา พรีเมียมมากๆ ตัวกล้องเองก็ดูโดดเด่นตามสไตล์ของ Honor นะคะ มือถือ Honor เนี่ยก็จะมีการออกแบบตัวกล้องแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งดูสวยมากๆ แล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยนะคะ เดี๋ยวแอมขออนุญาตรวมกับตัวเคสนะคะ เพื่อให้สามารถตั้งตัวเครื่องแล้วก็เห็นได้อย่างชัดเจนมากขึ้นค่ะ เวลาเราใส่ร่วมกับตัวเคสเนี่ยมันก็จะสามารถตั้ง ใช้งานแบบนี้ได้นะคะ เนี่ยจะได้เห็นได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็เวลาใช้งานตั้งแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เวลาเราจะพกพาไปไหนมาไหนก็พับปิดได้เลย เพราะว่าตัวเคสเนี่ยปกป้องตัวหน้าจออยู่แล้วนะคะ ใช้งานได้สะดวกดีค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนสเปคของหน้าจอกันหน่อยดีกว่า หน้าจอตัวนี้อย่างที่บอกว่าเป็นจอ ไอ พี เอส ค่ะ ขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย คูณ สองพันห้าร้อยหกสิบ พิกเซล จอคมมากๆ ตอบโจทย์ในด้านของความบันเทิงแบบแม็กซ์สุดๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าซื้อมาเน้นด้านนี้เป็นพิเศษ อันนี้ถูกใจแน่นอนนะคะ เพราะว่าสีภาพที่แสดงออกมาสวยมาก คมมาก ดูแล้วเพลินตาสบายตา แล้วก็จอก็ใหญ่แบบจุใจมากๆด้วย สามารถดู Netflix ที่ระดับ แอล วัน ได้ก็คือคุณดูแบบเต็มความละเอียดได้เลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะคะ ก็คือในเรื่องของความสว่างหน้าจอของแท็บเล็ตตัวนี้ทำออกมาได้ดีแบบสุ สุดๆ ตอบโจทย์สายบันเทิงหรือว่าสายที่ต้องใช้งาน Activity เยอะๆ มากๆค่ะ แบบคนที่จะต้องไปข้างนอกบ่อยๆ ใช่ไหมคะ บางทีเราเจอสภาพแวดล้อมที่แสงเยอะๆ ถ้าเกิดแท็บเล็ตเราแสงแบบสว่างหน้าจอไม่ค่อยดี มันก็จะมองข้างนอกไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ค่ะ ตัวนี้ความสว่างหน้าจออยู่ที่ ห้าร้อย นิตนะคะ เอาง่ายๆ แอมใช้งานในอาคารตอนนี้นะ แอมไม่ได้เปิดแสงสว่างสุดด้วยซ้ำค่ะทุกคน แอมใช้เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ก็เห็นหน้าจอได้อย่างชัดเจนแบบสว่างมากๆแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเราออกไปใช้งานข้างนอกที่บริเวณร้านกาแฟนะคะ เราก็แค่เพิ่มความสว่างหน้าจอขึ้นมาอีกนิดนึงเท่านั้นก็สามารถใช้งานได้สบายๆค่ะ แล้วก็ตัวหน้าจอของเขาเองนะคะ ก็จะมีการเคลือบกันพวกรอยนิ้วมือต่างๆ ขณะที่เราใช้งานด้วย อย่างอันนี้นะคะก็ยังไม่ได้มีการติดฟิล์ม เพราะว่ามันคือเครื่องใหม่ใช่ไหมคะทุกคน เดี๋ยวแอมจะให้ดูว่าต่อให้เราไม่ติดฟิล์มนะ แต่ว่าตัวเครื่องก็ไม่ได้ติดรอยนิ้วมือเยอะขนาดนั้นค่ะ ใช้งานได้ง่ายอยู่เนี่ย ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ ต่อการใช้งานทัชสกรีนเยอะๆนั่นเอง แล้วก็สิ่งที่รู้สึกประทับใจมากๆ รวมกับตัวภาพก็คือในเรื่องของเสียง ลำโพงตัวนี้เนี่ยให้มาทั้งหมด แปด ตัว จัดเต็มมากๆ ซึ่งปกติในแท็บเล็ตที่เราเห็นกัน ก็จะเห็น สอง ตัว สี่ ตัวก็มีให้เห็นนะคะ แต่ว่าตัวนี้จัดเต็มมาให้ แปด ตัว อันนี้มันมีความ special ที่แตกต่างกับแท็บเล็ตทั่วๆไป อย่างเห็นได้ชัดเจนมากๆค่ะทุกคน คืออย่างแรกเลยที่ผมลองฟังก็คือเสียงดังกว่าแท็บเล็ตปกติ อย่างที่สอง ทิศทางของเสียง มันดูแบบ surround มากกว่า มันมีทิศทางของเสียงที่แบบมันให้ความรู้สึกแตกต่างมากๆเลยค่ะ แบบเสียงพูดของคนนึงออกมาจากลำโพงตัวนี้ อีกคนนึงออกมาจากฝั่งนี้ เพราะว่าเขายืนคนละตำแหน่งกัน อันนี้คือเห็นความต่างชัดเจน แล้วก็ในเรื่องของการฟังเสียงดนตรีต่างๆ มันให้ความรู้สึกที่ให้เสียงที่นุ่มลึกมากกว่า ซึ่งเสียงตัวนี้ดีมาก เดี๋ยวแอมลองเปิดภาพแล้วก็เสียงให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็ได้ชมพร้อมๆกันดีกว่า จะได้รู้ว่ามันดีขนาดไหนนั่นเอง
Saber Athena, Guardian Bravo coming to assist! Activating Arc Whip!
อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือตำแหน่งตัวกล้องกล้องหน้านั่นเองค่ะ ตัวกล้องหน้าเนี่ยจะมาพร้อมกับตำแหน่งตัวกล้องที่อยู่ในลักษณะแนวนอน ฉะนั้นมันจะตอบโจทย์กับการใช้งานร่วมกับพวกแอปพลิเคชันวิดีโอคอลมากๆ อย่างเช่น Zoom เวลาที่เราจะต้องประชุมออนไลน์ต่างๆนะคะ คือ position มันดีหนึ่งและมันเห็นสัดส่วนเหมือนกับเวลาที่เราใช้งานในคอมค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราใช้งานแนวนอนเนี่ยมันสะดวกมากกว่าใช้งานในลักษณะที่เป็นแนวตั้ง เพราะว่ามันมีความคล้ายกับคอมพิวเตอร์ค่ะ พวก ยู ไอ ต่างๆที่อยู่ในแอปพลิเคชัน อย่างเช่นแอปพลิเคชัน Zoom เนี่ยเวลาที่เราจะต้องพิมพ์ คอมเมนต์ต่างๆ หรือว่ากดแชร์ไฟล์ต่างๆ มันทำได้สะดวกมากกว่านั่นเอง ให้ตัวกล้องหน้ามาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็กล้องหลังอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล ตัวกล้องหน้าเนี่ยเราสามารถถ่ายวิดีโอที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมได้ กล้องหลังเนี่ยถ่าย โฟร์ เค ได้เลยนะคะ ก็ถือว่าจัดเต็มให้มากๆ แต่ถ้าถามว่าเราใช้บ่อยไหม แอมว่าส่วนใหญ่จะใช้ในกรณีฉุกเฉินที่แบบเราจะต้องถ่ายเร็วๆ แล้วก็ส่งแบบแก้งานทันทีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะหยิบแท็บเล็ตที่มีขนาดหน้าจอ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วขึ้นมาถ่ายเนี่ย จริงๆด้วยน้ำหนักด้วยตัวเครื่องมันไม่ได้สะดวกอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นในกรณีฉุกเฉินที่จำเป็นจะต้องใช้งานจริงๆ มันทำให้เราสะดวกมากขึ้นตรงที่เราไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย แล้วก็ drop ไฟล์เข้าแท็บเล็ต แล้วก็มาใช้งานอีกทีหนึ่ง แล้วก็ถ่ายผ่านตัวแท็บเล็ตไปเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวแท็บเล็ตเครื่องนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับไมค์สามตัวด้วยกันรับเสียงค่อนข้างดี ไฟล์ภาพที่ออกมาเนี่ยต้องบอกว่าคุณภาพดี แล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ยก็ดีเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวไปดูเลย
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นกล้องนะคะ แต่ว่าเป็นกล้องหน้านะของ Honor Pad เก้า นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะแอมเปิดโหมด Beauty นิดหน่อยนะคะ เผื่อบางทีแบบเราจำเป็นจะต้องใช้กล้องฉุกเฉินนะคะ ในการอัดวิดีโอค่ะ กล้องตัวนี้ถือว่าโอเคมากๆ คุณภาพดีนะคะ เก็บรายละเอียดใบหน้าได้อย่างคมชัดชัดเจนแบบแต่งใบหน้าให้สวยด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่แอมชอบก็คืออย่างที่แอมบอกว่าเครื่องนี้มีไมค์ทั้งหมด สาม ตัวนะคะ ก็จะเก็บเสียงได้ดีมากๆ ฟังจากเสียงที่แอมพูดตอนนี้ก็ได้ค่ะ เป็นเสียงที่อัดมาจากตัวกล้องสดของตัวแท็บเล็ตเครื่องนี้เลย
นอกจากในด้านของความบันเทิงแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันก็ยังครอบคลุมการทำงานในด้านของการเรียน การศึกษา แล้วก็ทำงานด้วยนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเขาเป็นแท็บเล็ตที่มีอุปกรณ์เสริมมาให้อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวปากกามาให้ใช้งานร่วมกันนั่นเองค่ะ ซึ่งรองรับการชาร์จไฟผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C แล้วก็ใช้งานกับหน้าจอตัวนี้ได้เลย ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะคะ ตัวนี้มันจะมีแอปโน้ตที่เป็นแบบลายมืออยู่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นแอปโน้ตของทาง Honor เองอยู่แล้วนะ เราก็กดไปแล้วก็เลือกใช้งานได้เลยนะคะ ซึ่งปากกาเขาเห็นไหมว่าเวลาแอมขีดลงไปอ่ะ มันตามมือดีมากๆ แบบว่า ไม่ว่าจะขีดแบบเร็วแค่ไหนอ่ะ แบบเร็วมากๆเนี่ย ก็คือตามมือสุดๆนะคะ ฉะนั้นจะสะดวกมากๆเวลาที่เราจดโน้ตเป็นตัวอักษรค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าปากกาเนี่ยไม่ตามมือเป็นอย่างดี บางทีจดแล้วมันจะขาดขาดหายหายๆทำให้การจดโน้ตเนี่ยออกมาไม่ดีนะคะ แล้วก็การใช้งานนะคะ เวลาเราจะใช้งานยางลบตัวนี้ก็สะดวกมากๆ เราก็คลิกสองทีไปที่ปุ่มที่บริเวณปากกาแบบนี้ นะคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นยางลบให้ทันทีอัตโนมัติเลยนะคะ ก็ใช้งานง่ายดีไม่ต้องไปคอยจิ้มที่หน้าจอด้วยนะคะ เห็นไหม ตามมือขีดเขียนได้ง่ายสุดๆเลยค่ะ feeling ดีมาก แล้วก็ถ้าใครนะคะที่ปกติชอบอ่านพวก textbook นะคะ ผ่านทางแท็บเล็ตซะส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบอ่านที่เป็น paper นะคะ อันนี้ก็จะยิ่งสะดวกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แอมรู้สึกว่าใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยิ่งมีปากกาแถมมาให้ร่วมกัน เวลาเราจดโน้ตข้อความสำคัญ หรือว่าขีดเขียนไฮไลท์ต่างๆเนี่ยทำได้สะดวกมากๆ ส่วนปากกาเนี่ยในเรื่องของการวาดภาพถามว่าแนะนำไหมสำหรับปากกาตัวนี้นะคะ ส่วนตัวว่า วาดได้ประมาณนึง แต่ว่าในเรื่องของแรงกดเนี่ยแอมมองว่ายังไงในกลุ่มของสาย creator ค่ะ ที่เน้นในเรื่องของการวาดภาพโดยเฉพาะ อันนั้นเขาก็จะทำได้ดีมากกว่าอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าถามว่าตัวนี้วาดได้ไหม วาดได้ค่ะ แต่ว่าแรงกดมันอาจจะไม่ได้ละเอียดขนาดนั้น แล้วก็อย่างในยุคปัจจุบันเนี่ยแน่นอนว่าน้องๆเนี่ยจะได้พวกไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ หรือว่าไฟล์ที่เป็น Presentation จากอาจารย์ก่อนคาบเรียนอยู่แล้วนะคะ เราก็สามารถโหลดมาเก็บไว้ในเครื่อง แล้วก็เอามาอ่านล่วงหน้าค่ะ หรือว่าอ่านขณะที่เราเรียนแล้วก็จดโน้ตไปพร้อมๆกัน โดยที่ไม่ต้องมานั่งจดใส่กระดาษ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ต้องบอกว่าสะดวกมากๆเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือน้องๆนักเรียนนักศึกษาในปัจจุบันเนี่ยเขาจะเน้นการทำ Presentation ผ่านพวกแอปพลิเคชัน Canva ซะส่วนใหญ่ หรือว่าจะใช้เป็นพวก Microsoft PowerPoint ก็ได้ ตัวนี้ค่ะ เวลาเราใช้งานร่วมกับ Canva เนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซื้อคีย์บอร์ดมาใช้งานร่วมกันเพิ่มเติมนะคะ ด้วยความที่หน้าจอมีขนาดใหญ่แล้วเราใช้ในลักษณะที่เป็นแนวนอนแบบนี้ มีเคสที่สามารถตั้งได้แบบนี้ค่ะ มันก็ทำให้เราสามารถแก้งานง่ายๆ พิมพ์ผ่านหน้าจอได้สะดวกอยู่เหมือนกันนะคะ แบบสมมุติจำเป็นจะต้องแก้งานเร็วๆ หรือทำ Presentation เร็วๆ เนี่ย เราก็สามารถทำผ่านแท็บเล็ตอุปกรณ์เครื่องนี้ไปใช้งานข้างนอกก็ได้ ทำได้แบบรวดเร็วสบายๆ มากๆเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยเน้นว่าต้องการทำงานแบบจริงจังมากขึ้น คือใช้เครื่องนี้แทนคอมพิวเตอร์ไปเลย ได้ไหมสำหรับการทำ Presentation ในเรื่องของการเรียนโดยเฉพาะได้ค่ะทุกคนก็ไปซื้อพวกคีย์บอร์ดมาใช้เพิ่มเติม ก็จะทำให้เราใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง แล้วก็ด้วยสเปคที่ให้มาพร้อมกับตัวเครื่องนี้นะคะ การรันแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียเนี่ยยังไงก็สามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ด้วยความที่หน้าจอเนี่ยมีอัตรา refresh rate ที่สูงค่ะ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะคะ ก็จะเห็นถึงความ smooth ขณะใช้งานหน้าจอมากๆเลยว่าหน้าจอเนี่ยมีความลื่นไหลแบบสุดๆเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะใช้งานแอปพลิเคชัน Facebook ไอ จี นะคะ ถ่ายฟีดต่างๆ คือถ่ายได้แบบเพลิดเพลินมากๆค่ะ แล้วก็พวกแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียอื่นๆ อย่างเช่น TikTok นะคะ YouTube ดู Netflix ต่างๆ ก็คือทำงานได้ครบถ้วนหายห่วงนะคะ ไม่ต้องกังวลขณะที่ใช้งาน และด้วยความที่เป็นแท็บเล็ตนะคะ ที่มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ แล้วก็สัดส่วนหน้าจอเป็นแบบแนวนอนนะคะ เวลาที่เราใช้งานใน position ที่เป็นแนวนอนค่ะ ทุกคนเราสามารถ split screen ออกมาเป็น สอง หน้าจอแบบนี้ได้นะคะ ก็คือสามารถใช้งาน สอง แอปพลิเคชันพร้อมกันได้ แล้วพอเป็นสัดส่วนหน้าจอแนวนอนนะคะ พอแบ่ง สอง หน้าจอแบบนี้มันจะให้สัดส่วนของแต่ละแอปพลิเคชันที่ค่อนข้างดีมากๆนะคะ ก็คือใช้งานสะดวกแหละ เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ คือใช้งานง่ายมากๆค่ะ อันนี้เหมาะกับคนที่ชอบทำอะไรแบบ multitask ด้วยนะคะ เพราะว่าสามารถเปิด สอง อย่างไปพร้อมๆกัน ใช้งานพร้อมกันได้เลย ทีนี้ในแง่ของสเปคค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับชิปเซตนะคะ Snapdragon หก Gen หนึ่ง ถามว่าเป็นชิปที่ค่อนข้างเก่าไหม ก็เป็นชิปเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ อาจจะเก่านิดนึงนะ แต่ว่าเป็นชิปที่ต้องบอกว่าค่อนข้างแรงอยู่ระดับหนึ่งเลยที่คุณสามารถเล่นเกมออนไลน์ในปัจจุบันได้สบายๆ เล่นเกมที่มีสเปคหนักขึ้นกว่าเกมออนไลน์ในปัจจุบันได้สบายๆ รันตัวเครื่องได้อย่างไม่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าแอปพลิเคชันใดก็ตามก็สามารถใช้งานบนเครื่องนี้ได้ แล้วก็ให้แรมมาอยู่ที่ แปด กิกะไบต์ ซึ่งส่วนตัวแอมคิดว่าเหมาะสมมากๆกับการที่เป็นแท็บเล็ตที่เน้นการใช้งานแบบ multitask เยอะๆ เน้นการใช้งานแบบจริงจังมากขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็น หก กิก สี่ กิกเนี่ยในระยะยาวเนี่ยมันมีผลต่อการใช้งานอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้คือ แปด กิกะไบต์ ใช้งานได้สบายๆ หายห่วงเลยค่ะ แล้วก็หน่วยความจำภายในของเครื่องนี้ให้มาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ใส่ micro เอส ดี card เพิ่มไม่ได้ ใส่ซิมไม่ได้สำหรับเครื่องนี้นะคะ จริงๆ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ กับการเป็นแท็บเล็ตถามว่าพอไหมนะคะ ส่วนตัวแอมว่าพอนะ เพราะแอมมีแท็บเล็ตที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ใช้งานมาเป็นระยะเวลา สาม ปี ก็ยังเหลือๆ สบายๆ ตัวเครื่องก็ไม่มีปัญหานะคะ ตัว สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ก็มีที่บ้านนะคะ ก็ใช้งานได้เหลือๆ เช่นเดียวกัน ซึ่งตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ยังไงในระยะยาวเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างหายห่วงอยู่แล้วนะคะสำหรับข้อมูลในด้านของการเชื่อมต่ออื่นๆนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยใส่ซิมไม่ได้อย่างที่บอกไปนะคะ รองรับบลูทูธ ห้าจุดสอง ค่ะ รองรับ Wi-Fi หก นะคะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับ Android สิบสาม นะคะ แล้วก็ Magic ยู ไอ นะคะ เจ็ดจุดสอง รวมทั้งในรุ่นนี้เองนะคะ ก็จะมาพร้อมพอร์ต ยู เอส บี Type C ตัว สามจุดสอง ด้วยค่ะ ทีนี้ในด้านของการเล่นเกมเนี่ย ต้องบอกว่า อาร์ โอ วี เป็นเกมที่กินสเปคไม่ได้เยอะอยู่แล้ว เล่นบนเครื่องนี้ยังไงก็สามารถเล่นได้นะคะ เปิด frame rate สูงได้ ปรับภาพให้มันแบบคมๆมากขึ้น ทำได้หายห่วงนะคะ แต่ว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของการเล่นนิดนึงด้วยความที่มันเป็นแท็บเล็ตที่มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ สิบสองจุดหนึ่ง นี่คือใหญ่มากๆเลยนะทุกคน ในแง่ของการควบคุมตัวละครมันอาจจะทำได้ยากมากขึ้น หรือว่าคุณอาจจะต้องตั้งผ่านเคสแบบนี้แล้วก็เล่นนะคะ ฉะนั้นเกมที่แอมคิดว่าเหมาะสมมากกว่าอาจจะเป็นเกมแนวๆแบบ Open World ยกตัวอย่างแบบ Ragnarok Harry Potter นะคะ ที่เน้นการทำ quest เป็นเกมแบบภาพสวยๆ ดูภาพสวยๆ ผ่านหน้าจอตัวนี้นะคะ หรือว่าเป็นตัว Genshin Impact ก็สามารถเล่นได้ผ่านเครื่องนี้นะคะ ปรับเป็นสมดุลเนี่ยเล่นได้สบายๆ แต่ว่า Genshin มันก็จะมีการควบคุมตัวละครบ้างนะคะ ก็อย่างที่บอกอาจจะต้องตั้งบนเคสแล้วก็เล่นไปด้วยนั่นเองนะคะ มาต่อกันที่แบตเตอรี่กันบ้างนะคะ แบตเตอรี่ของเครื่องนี้นะคะ จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่อยู่ที่ความจุ แปดพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะคะ ก็ตัวนี้ลองใช้งานแล้วนะคะ จะได้อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันต่อการใช้งานปกติ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้งานเยอะเนี่ยบางทีเหลื่อมๆไป สาม วันด้วยซ้ำนะคะ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหน้าตาอะแดปเตอร์ที่ให้มาภายในตัวกล่องนะคะ อันนี้ก็แถมมาให้ฟรีๆเลยนะคะ จะมีตัว Honor Super Charge นั่นเองค่ะ จ่ายไฟ max สุดอยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์นะคะ ก็ชาร์จแท็บเล็ตตัวนี้ได้แบบรวดเร็วมากๆ คือถ้าเกิดว่ามองในเรื่องของขนาดเนี่ย ถ้าดูเผินๆมันจะมีความใกล้เคียงกับกลุ่มของ iPad ตัว Pro ที่เป็นตัว Pro สิบเอ็ด นิ้ว หรือว่าตัว Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วก็ได้นะคะ ส่วนตัวแอมอะมีตัว iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วอยู่นะคะ แอมลองจับเครื่องนี้ดูเนี่ย แอมก็รู้สึกว่าขนาดหน้าจอเนี่ย ในเรื่องของความใหญ่หน้าจอเนี่ย มีความใกล้เคียงกันมากๆ มีพื้นที่การใช้งานเยอะมากๆ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบทำนู่นทำนี่ ขีดเขียน จดโน้ต แก้งานต่างๆ อยากได้แท็บเล็ตที่มีขนาดหน้าจอใหญ่ ใกล้เคียงกับ iPad Pro ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ แต่ว่าต้องบอกว่าใกล้เคียงในที่นี้ ใกล้เคียงในแง่ของรูปลักษณ์ภายนอก ขนาดความใหญ่ สเปคของเขาแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ ตัว iPad Pro เนี่ยจะเน้นในเรื่องของความโปรเลย เหมาะกับสายครีเอเตอร์ สเปคคือจัดเต็มมากๆ แต่ว่าตัวแท็บเล็ตเครื่องนี้แอมมองว่าเหมาะกับคนที่เน้นใช้งานแบบครบเครื่องนะคะ ใช้งานเน้นความบันเทิง เน้นในเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ราคาดีมากๆด้วยค่ะ อย่างที่แอมบอกทุกคนเลยนะคะ ว่าแอมมี iPad ตัว สิบสองจุดเก้า อยู่นะคะ ซึ่งแอมมาเจอปัญหาการใช้งานนะคะ ที่เวลาเราใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ย น้ำหนักมันค่อนข้างหนัก ตัวนั้นจะอยู่ที่น้ำหนัก เจ็ดร้อย กรัม อันนี้คือยังไม่รวมเคส พอเราใส่เคสที่เป็นเคสที่มีฝาครอบลงมาอีกนะคะ ตัวเครื่องก็จะค่อนข้างหนักกว่าเดิมอีก เวลาใช้งานจับถือไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เหมาะกับการใช้งานตั้งโต๊ะ ตั้งอยู่กับที่มากกว่า แต่ว่าตัวแท็บเล็ตตัวนี้เนี่ย น้ำหนักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กรัมนิดๆนะคะ ซึ่งจะมีน้ำหนักที่เบากว่าอย่างชัดเจนนะคะ ก็เวลายังไม่รวมกับเคสเนี่ย ก็ต้องบอกว่าจับถือใช้งานได้สะดวกมากกว่า น้ำหนักเบากว่า ถือได้ง่ายกว่า แล้วก็ตัวเคสเนี่ยเขามีแถมมาให้ด้วย อันนี้ไม่ต้องซื้อ ซึ่งดีมากๆเลย แล้วก็เคสของเขาอะน้ำหนักค่อนข้างเบาค่ะทุกคน พอรวมกับตัวแท็บเล็ตแล้วเนี่ย ตัวเครื่องก็ยังเบากว่าอยู่ดี ทำให้ในแง่ของการพกพาหนึ่งแหละสะดวกกว่านะคะ แล้วก็ในแง่ของการจับถืออยู่ในมือ แอมมองว่าก็จับถือใช้งานได้ง่ายมากกว่าด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนสำหรับแท็บเล็ตรุ่นใหม่จากทาง Honor นะคะ ตัวนี้เป็น HONOR Pad เก้า นะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกคนที่กำลังมองหาแท็บเล็ตที่จอสวยเน้นความบันเทิงแบบสุดๆนะคะลำโพงแบบจัดเต็มตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็ใช้งานในด้านอื่นๆได้หลากหลายครบถ้วนทุกฟังก์ชันนะคะ อุปกรณ์ของแถมครบจัดเต็มอะแดปเตอร์สายชาร์จ เคสนะคะ ปากกามีมาให้พร้อมใช้งานได้ทันทีนะคะ ซึ่งราคาอย่างที่บอกไปเลยนะคะ ราคาของรุ่นนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่ว่าแอบถามทาง Honor มาค่ะ ทุกคนเขาบอกว่าเขาชอบมีโปรออนไลน์ เวลามันมีโปรออนไลน์เนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาท ซึ่งถูกลงไปกว่าเดิมอีกค่ะ ทุกคนก็รอติดตามโปรโมชั่นกันให้ดีนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับรุ่นนี้ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้แอมคงจะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ ถ้ารอบหน้ามีแท็บเล็ตรุ่นไหนนะคะ ที่น่าสนใจอีกจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ฟังกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ